สวัสดีค่ะ วันนี้ปล่อยมีดทั้ง 5 เล่มนะคะ เป็นแรมโบ้และปาลังนะคะ วันนี้มาดูเล่มที่ 1 กันนะคะ ความยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ 2.5 สันหนา 7 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่ 2 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 11.3 นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2.6 สันหนา 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่ 3 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 11.5 ความกว้างอยู่ 2.5 นะคะ สันหนา 8 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่ 4 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 11.5 ความกว้างอยู่ 2.5 สันหนา 8 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่ 5 เป็นปาลังนะคะ ความยาวอยู่ที่ 11.5 นะคะ ความกว้างอยู่ 2.7 สันหนา 8 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นงานผิวไฟนะคะ ตัวนี้ งานหนักๆลุยได้เลยนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้เปลี่ยนเข็มให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้ งานหนักลุยได้เลยนะคะ มีดทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มนะคะ ก่อนปล่อยออกลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ถ้ามีดช่างสรรสายจ๊วดนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อคำรีวิวนะคะ ลองเปิดใจใช้มีดช่างสรรดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างที่แม่ค้ารีวิวหรือเปล่านะคะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสรรสายจ๊วดด้วยนะคะ เพจหลักและช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ